เวลาเรานึกถึงเครื่องบินขับไล่ในสงครามโลกครั้งที่ สอง นะครับ ภาพแรก ๆ ที่ขึ้นมาในหัวหลายคนเลยก็น่าจะเป็น พี ห้าสิบเอ็ด Mustang เครื่องบินรบอเมริกันที่แบบรูปทรงเพรียว สวยงาม แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของชัยชนะทางอากาศเลย แต่เบื้องหลังภาพที่ดูสมบูรณ์แบบนั้นนะครับ มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย แต่ไปด้วยความบังเอิญที่น่าทึ่งมาก ๆ
ใช่เลยค่ะ เรื่องของ Mustang นี่เหมือนพล็อตหนังดีๆ เรื่องหนึ่งเลย ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งมากๆค่ะ ตั้งแต่บทวิเคราะห์ทางเทคนิคแบบเจาะลึกมากๆ บทสนทนาในเว็บบอร์ดประวัติศาสตร์ ไปจนถึงวิทยานิพนธ์เลยก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวชีวิตของ Mustang ลำหนึ่งแบบตามติดเลยด้วย
โอ้โห
ทำให้เราเห็นภาพครบทุกมิติเลยค่ะ ตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงชีวิตหลังสงครามของมัน
เยี่ยมเลยครับ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการเจาะลึกว่าอะไรคือสูตรลับที่ทำให้ พี ห้าสิบเอ็ด Mustang กลายเป็นตำนาน คือมันไม่ใช่แค่เครื่องบินที่ดี แต่เป็นเครื่องบินที่มาถูกที่ถูกเวลา แล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เราจะมาดูกันตั้งแต่จุดกำเนิด การตัดสินใจครั้งสำคัญที่เปลี่ยนชะตากรรมของมัน แล้วก็มันไปพิชิตลุฟวาเฟอร์หรือกองทัพอากาศเยอรมันที่เคยยิ่งใหญ่ได้ยังไง
เราเริ่มที่ตัวคนสร้างก่อนเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่พีคที่สุดจุดหนึ่งของเรื่องนี้เลย คนที่ออกแบบ พี ห้าสิบเอ็ด เนี่ย คือชายที่ชื่อว่าเอ็ดการ์ ชิมิวตเอ็ดการ์ ชิมิวตค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ชมิดนามสกุลเขาฟังดู เอ่อ ไม่ใช่อเมริกันเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เขาเป็นคนเยอรมันแท้ ๆ เลย เกิดที่เยอรมนี แล้วในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ เขายังเคยเป็นช่างเครื่องให้กับกองทัพอากาศออสเตรียฮังการีด้วยซ้ำ ซึ่งก็คือฝั่งเดียวกับเยอรมนีนั่นแหละค่ะ
โห นี่คือจะบอกว่าคนที่ออกแบบสุดยอดเครื่องบินรบอเมริกัน ที่ใช้ถล่มเยอรมนี คือคนเยอรมันเองเหรอครับเนี่ย เรื่องนี้มันต้องมีที่มาที่ไปแน่ ๆ เขามาอยู่ที่อเมริกาได้ยังไงครับ
มันเป็นเรื่องของโชคชะตากับโอกาสเลยค่ะ คือหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เศรษฐกิจเยอรมนีพังมาก เขาก็เลยต้องหาทางเอาตัวรอด ก็เลยย้ายไปทำงานให้ General Motors ที่บราซิลก่อน แล้วด้วยฝีมือที่โดดเด่นมาก เขาก็เลยได้โอกาสย้ายไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา จนสุดท้ายก็ได้มาเป็นหัวหน้าฝ่ายออกแบบเบื้องต้นของบริษัท North American Aviation หรือ เอ็น เอ เอ
และตำนานของ พี ห้าสิบเอ็ด มันเริ่มขึ้นที่ เอ็น เอ เอ นี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เริ่มจากการที่อังกฤษกำลังเข้าตาจนในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพอากาศอังกฤษหรือ อาร์ เอ เอฟ เนี่ย ต้องการเครื่องบินขับไล่เยอะมาก ก็เลยมาเจรจาให้ เอ็น เอ เอ ช่วยผลิตเครื่องบิน พี สี่สิบ Kitty Hawk ให้หน่อย แต่พอเรื่องไปถึงหูคุณชมึดเนี่ย เขาปฏิเสธทันทีเลยค่ะ
ปฏิเสธเลยเหรอครับ ทั้งๆที่เป็นโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เขาบอกผู้บริหารเลยว่า พี สี่สิบ มันเป็นเครื่องบินที่ล้าสมัยแล้ว แล้วเขาก็ยืนยันว่าทีมของเขาเนี่ยสามารถออกแบบเครื่องบินลำใหม่ ที่ดีกว่า เร็วกว่า บินได้ไกลกว่าได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเอง
เป็นการเดิมพันที่สูงมากเลยนะครับ
สูงมากค่ะ แต่ เอ็น เอ เอ ก็เชื่อในตัวเขา
เรื่องนี้มันน่าสนใจมากนะครับ แล้วมันก็มีข่าวลือตามมาด้วยใช่ไหมครับว่า ดีไซน์ของ Mustang เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินเยอรมัน
มีค่ะ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาช่วงแรก ๆ ของ พี ห้าสิบเอ็ด โดยเฉพาะส่วนลำตัวกับแพนหาง มันดันไปคล้ายกับเครื่องบินรบตัวเก่งของเยอรมนีอย่าง Messerschmitt บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า จนมีรายงานเลยนะคะว่า นักบินทั้งสองฝ่ายยิงพวกกันเองเพราะจำผิดในสนามรบ
โอ้โห มีขนาดนั้นเลย
ค่ะ พอรวมกับเรื่องที่คุณชมุดเป็นคนเยอรมัน ก็เลยเกิดทฤษฎีสมคบคิดกันไปว่า เขาอาจจะเคยทำงานกับวิลลี่เมสเซอร์ชมิดมาก่อน แล้วแอบเอาดีไซน์มาใช้ ซึ่งก็ไม่มีหลักฐานยืนยันนะคะ แต่เป็นเกร็ดที่น่าสนใจมาก
แล้วเขาก็ทำตามที่พูดไว้ได้จริง ๆ สร้างเครื่องต้นแบบเสร็จในเวลาแค่ สาม เดือนครึ่ง ซึ่งเร็วแบบไม่น่าเชื่อเลย แต่ผมได้ยินมาว่า Mustang รุ่นแรก หรือที่เรียกว่า Mustang Mark วันเนี่ย มันยังมีปัญหาใหญ่อยู่ใช่ไหมครับ ยังไม่ใช่ม้าพยุทธตัวจริง
ปัญหาใหญ่หลวงเลยค่ะ ปัญหานั้นอยู่ที่หัวใจของมัน ก็คือเครื่องยนต์ Allison วี หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ คือต้องบอกว่าเครื่องยนต์ Allison เนี่ยมันเก่งมากนะคะ แต่เก่งเฉพาะที่ความสูงต่ำๆ พอเครื่องบินไต่ระดับสูงเกิน หมื่นห้าพัน ฟุตกำลังเครื่องจะตกฮวบลงไปเลย เหมือนคนวิ่งขึ้นเขาแล้วหมดแรงดื้อๆ
ซึ่งนั่นเป็นปัญหาใหญ่มาก เพราะภารกิจที่สำคัญที่สุดตอนนั้น คือการคุ้มกันฝูงบินทิ้งระเบิด บี สิบเจ็ด หรือ บี ยี่สิบสี่ ที่ต้องบินสูงลิ่วเลยเพื่อหลบปืนต่อสู้อากาศยานใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ตอนนั้นเลวร้ายมาก มีภารกิจหนึ่งที่ถูกเรียกว่าวันพฤหัสทมิฬ Black Thursday ที่ฝูงบินทิ้งระเบิดอเมริกัน บุกไปโจมตีโรงงานที่เยอรมนี โดยที่ไม่มีเครื่องบินขับไล่คุ้มกันไปได้ตลอดทาง ผลก็คือโดนเครื่องบินรบเยอรมันสอยร่วงไป หกสิบ ลำในวันเดียว สูญเสียนักบินไปกว่า หกร้อย นายเลยนะคะ
หกร้อย นายในวันเดียว
ค่ะ มันเป็นฝันร้ายที่ทำให้ผู้บัญชาการต้องกลับมาคิดใหม่หมดเลย ว่าถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้ การทิ้งระเบิดตอนกลางวันก็อาจจะต้องยุติไปเลย
แล้วทางออกก็มาจากที่ที่ไม่คาดคิดจากฝั่งอังกฤษเอง แล้วตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Mustang กลายเป็นตำนานอย่างแท้จริง การเข้ามาของเครื่องยนต์ Rolls-Royce Merlin
มันคือการจับคู่ที่สวรรค์สร้างจริง ๆ ค่ะ คือทางอังกฤษเขาเห็นแววของ พี ห้าสิบเอ็ด เขารู้ว่าตัวเครื่องบินมันดีมาก ออกแบบมาให้แรงต้านต่ำ แต่ติดปัญหาแค่เรื่องเครื่องยนต์ พวกเขาก็เลยลองเอาเครื่องยนต์ Rolls-Royce Merlin ที่ใช้ในเครื่องบิน Spitfire ของตัวเองนะคะ มาใส่ใน Mustang ดู
แล้วผลลัพธ์มันก็คือ
น่าทึ่งมากค่ะ
อะไรคือความลับของเครื่องยนต์เมอร์ลินครับ ทำไมมันถึงทำงานที่ความสูงมาก ๆ ได้ดีกว่า
คำตอบอยู่ในเทคโนโลยีที่เรียกว่า Supercharger สอง Speed สอง ขั้นตอนค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพไม่ง่ายนะคะ มันก็เหมือนกับการใส่ระบบเกียร์ให้รถยนต์ เครื่องยนต์อลิสันมันเหมือนมีเกียร์เดียว วิ่งทางราบได้ดี แต่พอต้องขึ้นทางชันหรือก็คือบินสูงนะคะ ก็หมดแรง แต่ supercharger ของเมอร์ลินมันมีเกียร์สอง
อ๋อ
ที่จะทำงานอัตโนมัติเมื่อบินสูงขึ้นไป มันจะอัดอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์ได้มากขึ้น ทำให้เครื่องยนต์ยังคงสร้างกำลังได้มหาศาล แม้ในที่ที่อากาศเบาบาง
โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ แล้วการเปลี่ยนหัวใจดวงใหม่ให้ Mustang นี่มันยากขนาดไหนครับ
เป็นโปรเจกต์ยักษ์เลยค่ะ การดัดแปลงโครงสร้างเครื่องบินให้เข้ากับเครื่องยนต์ใหม่เนี่ย ใช้เวลาด้านวิศวกรรมไปกว่า สองแสนสองหมื่นสามพัน ชั่วโมง
สองแสนกว่าชั่วโมง
ใช่ค่ะ มากกว่าเวลาที่ใช้ในการออกแบบเครื่องบินรุ่นดั้งเดิมเกือบ สาม เท่าเลยนะคะ และที่น่าสนใจคือเครื่องยนต์เมอร์ลินที่ใช้ใน Mustang ส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้ผลิตที่อังกฤษนะคะ แต่ผลิตในสหรัฐรัฐ โดยบริษัทรถยนต์แพ็คคาร์ดมอเตอร์คอมพานีภายใต้ใบอนุญาต
นี่คือการผสมผสานนานาชาติอย่างแท้จริงเลยนะครับ สมองเยอรมัน หัวใจอังกฤษ แล้วก็พลังการผลิตของอเมริกา
ใช่เลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ พอได้หัวใจดวงใหม่แล้ว มันก็ทำให้ผมสงสัยขึ้นมาว่า แล้วตัวเครื่องบินเองล่ะครับ มันมีดีอะไรอยู่แล้วทำไมเครื่องเมอร์ลินถึงไม่ถูกเอาไปใส่เครื่องบินรุ่นอื่น แต่กลับเป็น พี ห้าสิบเอ็ด ที่กลายเป็นคู่แท้ล่ะครับ
คำถามดีมากค่ะ เพราะนี่คืออีกครึ่งหนึ่งของสมการความสำเร็จเลย ปัจจัยสำคัญที่สุดอยู่ที่ปีกของมันค่ะ ปีกของ พี ห้าสิบเอ็ด ใช้แนวคิดการออกแบบที่ล้ำยุคมาก เรียกว่า Laminar Flow
Laminar Flow มันทำงานยังไงครับ
ถ้าจะเปรียบเทียบนะคะ ปีกเครื่องบินส่วนใหญ่ในยุคนั้นเนี่ย เหมือนเราลากแผ่นไม้ไปในน้ำ มันจะเกิดคลื่นปั่นป่วนด้านหลังเยอะมาก ซึ่งนั่นคือแรงต้าน แต่ปีก Laminar Flow ของ Mustang ถูกออกแบบให้จุดที่หนาที่สุดของปีกขยับไปด้านหลังมากกว่าปกติ มันเลยเหมือนหัวเรือเร็วที่แหวกอากาศไปอย่างราบรื่น ลดแรงต้านไปได้มหาศาลเลยค่ะ
ลดได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ในทางทฤษฎีคือลดได้ถึง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้โห
แต่มันมีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกค่ะ คือด้วยความบังเอิญ รูปทรงของปีกแบบนี้ ดันไปมีคุณสมบัติที่ช่วยชะลอการเกิดคลื่นกระแทก หรือ shock wave เมื่อเครื่องบินเข้าใกล้ความเร็วเสียง ทำให้ Mustang สามารถดำดิ่งหรือ dive ด้วยความเร็วสูงๆได้โดยที่ยังควบคุมเครื่องได้ดีกว่าเครื่องบินรบอื่นๆ ในยุคนั้นมาก
เป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมโดยที่คนออกแบบอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ปีกอย่างเดียวใช่ไหมครับ ที่แรงต้านต่ำ ตัวเครื่องโดยรวมก็ดูเพรียวลมมาก
ถูกต้องค่ะ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านให้ได้มากที่สุด ตัวเครื่องเรียบเนียนไม่มีส่วนนูนอะไรที่ไม่จำเป็นเลย แม้แต่ล้อหลังก็ยังพับเก็บเข้าไปในลำตัวได้ ซึ่งต่างจากเครื่องบินส่วนใหญ่ในยุคนั้น อย่าง Spitfire หรือ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า ที่จะปล่อยล้อหลังห้อยไว้ด้านนอก
อื ม
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ท่อไอเสียของเครื่องยนต์เมอร์ลินยังถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้ไอเสียที่พ่นออกมา สร้างแรงขับเสริมให้กับเครื่องบินได้อีกด้วย เหมือนมีจรวดเล็กๆ ช่วยดันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
แล้วพอเรารวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง แล้วก็โครงสร้างที่แรงต้านต่ำสุดๆ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้คืออะไรครับ
ผลลัพธ์ที่ได้คือ ข้อได้เปรียบทางยุทธวิธีที่สำคัญที่สุด และเป็นคำตอบของปัญหาวันพฤหัสทมิฬที่เราคุยกันไว้ นั่นก็คือพิสัยการบินที่ไกลอย่างเหลือเชื่อค่ะ พี ห้าสิบเอ็ด Mustang กลายเป็นเครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์เดี่ยวรุ่นแรก ที่สามารถบินคุ้มกันฝูงบินทิ้งระเบิดจากอังกฤษ ไปกลับถึงเบอร์ลินได้สบายๆ
มันคือผู้พิทักษ์ที่นักบินเครื่องบินทิ้งระเบิดรอคอยมานาน
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็ยังมีนวัตกรรมอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับ ที่ทำให้มันโดดเด่น อย่างหลังคาห้องนักบินที่ดูแปลกตา
ใช่ค่ะ นั่นคือหลังคาแบบฟองอากาศ หรือ Bubble Canopy ซึ่งทำให้ห้องนักบินไม่มีโครงมาบดบังสายตาเลย นักบินสามารถมองเห็นได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งในสนามรบทางอากาศ ใครเห็นศัตรูก่อนคือผู้ชนะ
จริงด้วยครับ
และอีกจุดเล็กๆ แต่สำคัญมากคือฐานล้อที่กว้างทำให้มันลงจอดได้ง่ายและปลอดภัย ซึ่งตรงข้ามกับคู่ปรับอย่าง บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า ของเยอรมนี ที่มีฐานล้อแคบมากจนเกิดอุบัติเหตุตอนบินขึ้นลงจอดเป็นประจำเลยค่ะ
ครับครับ ได้ยินว่าสถิติอุบัติเหตุของ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า นี่สูงมากเลย
ว่ากันว่าสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของเครื่องทั้งหมดเลยทีเดียว
แน่นอนว่าเครื่องบินที่ดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมาพร้อมกับนักบินที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ยุทธวิธีที่เหนือกว่าด้วย จุดนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อ พี ห้าสิบเอ็ด เข้าประจำการในกองบินที่ แปด ของสหรัฐ ผู้บัญชาการในตอนนั้นคือนายพลเจมส์ดูลิโล วีรบุรุษจากการจู่โจมโตเกียว เขาตัดสินใจเปลี่ยนยุทธวิธีแบบพลิกตำราเลยค่ะ จากเดิมที่เครื่องบินคุ้มกันต้องบินประกบฝูงบินทิ้งระเบิดอย่างใกล้ชิดเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เขาสั่งปลดปล่อยฝูง Mustang ให้ออกไล่ล่าเครื่องบินรบเยอรมันได้อย่างอิสระ
เหมือนปล่อยเสือเข้าฝูงแกะเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสถานการณ์ของนักบินทั้งสองฝ่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คือนักบินอเมริกันได้รับการฝึกมาอย่างดี บินเก็บชั่วโมงมาเป็นร้อยๆ ชั่วโมงในที่ที่ปลอดภัย ขณะที่โครงการฝึกของเยอรมนีถูกตัดให้สั้นลงอย่างมากเพราะสงครามบีบคั้น ขาดแคลนเชื้อเพลิง และที่สำคัญคือ นักบินมือดีมีประสบการณ์ส่วนใหญ่เสียชีวิตไปในช่วงต้นสงครามหมดแล้วทำให้ลุฟวาฟต้องส่งนักบินใหม่ที่แทบจะเพิ่งหัดบิน มาสู้กับนักบิน Mustang ที่เก๋าเกม ผลลัพธ์ก็อย่างที่คาดเดาได้ค่ะ
ครับ และเมื่อพูดถึงนักบิน Mustang จะไม่พูดถึงตำนานของ Tuskegee Airmen หรือฝูงบินขับไล่ที่ สาม สามสิบสอง ไม่ได้เลย หน่วยนี้พิเศษมากนะครับ
พิเศษและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่งค่ะ พวกเขาคือหน่วยนักบินชาวแอฟริกันอเมริกันทั้งหมด ที่ต้องต่อสู้ในสงครามสองด้าน ด้านหนึ่งคือรบกับศัตรูบนท้องฟ้า อีกด้านคือต้องสู้กับการเหยียดเชื้อชาติในกองทัพของตัวเอง พวกเขาขับ พี ห้าสิบเอ็ด ที่ทาสีส่วนหางเป็นสีแดงสดจนเป็นเอกลักษณ์ และสร้างสถิติการรบที่ยอดเยี่ยมมาก
ผมเคยได้ยินเรื่องชื่อเล่น by request บนเครื่องบินของผู้พันเบนจามินโอเดวิสจูเนียร์ผู้บัญชาการฝูงบิน มันมีที่มาที่น่าประทับใจมาก
ใช่ค่ะ มันแปลตรงตัวว่าตามคำขอ ที่มาก็คือ ในช่วงแรก ๆ ฝูงบินทิ้งระเบิดที่มีแต่นักบินผิวขาว มักจะกังขาในฝีมือของพวกเขา แต่หลังจากที่ได้เห็นผลงาน ความกล้าหาญและความทุ่มเทในการปกป้องเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝูงบิน หางแดง จนมีชื่อเสียงว่าไม่เคยเสียเครื่องบินทิ้งระเบิดที่พวกเขาคุ้มกันเลยแม้แต่ลำเดียว
โอ้โห
มันก็กลับกันเลยค่ะ กลายเป็นว่าฝูงบินทิ้งระเบิดต่างๆ จะร้องขอเป็นพิเศษให้ฝูงบินทัสกิกี้มาเป็นผู้คุ้มกันให้พวกเขาโดยเฉพาะ
สุดยอดเลยครับ
และเรื่องราวของพวกเขายิ่งใหญ่ขนาดที่ว่า แม้แต่เครื่องบิน Mustang ลำหนึ่งที่ถูกปลดประจำการไปแล้ว ยังถูกบูรณะขึ้นมาใหม่เพื่ออุทิศให้กับพวกเขาโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องราวของเครื่องบินลำนั้นกันดีกว่า เพื่อเห็นภาพชีวิตของเครื่องบินรบเหล่านี้ชัดเจนยิ่งขึ้น มันคือ พี ห้าสิบเอ็ด ซี หมายเลขเครื่อง สี่สอง หนึ่งศูนย์สามหกสี่ห้า ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ชะตากรรมหลังสงครามของเครื่องบินลำนี้น่าทึ่งมาก พอสงครามจบมันก็ถูกปลดประจำการ แล้วก็ถูกขายให้กับวิทยาลัยมอนทานาสเตทในราคาแค่ หนึ่ง ดอลลาร์
หนึ่ง ดอลลาร์เดียว
ค่ะ เพื่อใช้เป็นสื่อการสอนให้นักศึกษาวิศวกรรม มันถูกจอดทิ้งไว้นอกอาคารนานถึง สิบเก้า ปี จนกลายเป็นตำนานของวิทยาลัยไปเลย มีเรื่องเล่ากันในหมู่นักศึกษาว่า เคยมีอดีตทหารอากาศขี้เมาคนหนึ่งแอบเข้าไปในห้องนักบินตอนกลางคืน แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ Rolls-Royce Merlin ของมันจนติด แล้วก็ขับแท็กซี่วิ่งเล่นไปรอบๆบริเวณวิทยาลัย ปลุกคนตื่นกันทั้งคืนเลย
<laughs> คิดภาพตามแล้วตลกดีนะครับ แต่แล้วชะตากรรมของมันก็ถึงจุดเปลี่ยนที่น่าเศร้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยขายมันต่อในราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วเจ้าของใหม่ก็ทำเรื่องที่คนรักเครื่องบินต้องปวดใจเลย
ใช่ค่ะ เขาต้องการจะย้ายเครื่องบินลำนี้ไกลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ไมล์ แต่แทนที่จะถอดชิ้นส่วนอย่างถูกวิธี เขากลับใช้วิธีที่ง่ายที่สุดคือ
คืออะไรครับ
เอาเลื่อยมาเลื่อยปีกทั้งสองข้างของมันออก แล้วก็ลากซากของมันไปตามทางหลวง สุดท้ายเครื่องบินในตำนานลำนี้ก็ถูกนำไปทิ้งไว้ในสุสานรถ เหมือนเศษเหล็กไร้ค่าเลยค่ะ
โห น่าเสียดายมาก แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังไม่จบค่ะ โชคดีที่เรื่องนี้ไปเข้าหูองค์กร Commemorative Air Force หรือ ซี เอ เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรที่อนุรักษ์เครื่องบินรบในประวัติศาสตร์ พวกเขาไปกอบกู้ซากของมันกลับมา แล้วก็เริ่มต้นโปรเจกต์บูรณะครั้งใหญ่ที่ใช้เวลายาวนาน เพื่ออุทิศให้กับวีรกรรมของ Tuskegee Airmen โดยเฉพาะ และถึงแม้ว่าหลังจากบูรณะเสร็จ มันจะเคยประสบอุบัติเหตุตกในปี สองพันสี่ จนนักบินเสียชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะคะ แต่ทางองค์กรก็ตัดสินใจบูรณะมันขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่สอง
ครับ
และทุกวันนี้มันก็ยังคงบินอยู่บนท้องฟ้า ทำหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่บินได้ เพื่อบอกเล่าประวัติศาสตร์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังต่อไป
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ถ้าให้สรุปปัจจัยแห่งความสำเร็จของ พี ห้าสิบเอ็ด Mustang มันก็คือการผสมผสานที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบเลย ทั้งผู้ออกแบบชาวเยอรมัน เครื่องยนต์จากอังกฤษ อุตสาหกรรมการผลิตของอเมริกา ยุทธวิธีที่กล้าได้กล้าเสียของนายพลดูลิตเติลและก็นักบินที่ถูกฝึกมาอย่างดี แต่ถ้าให้เลือกปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่เข้ามาเปลี่ยนเกมจริง ๆ ก็คงหนีไม่พ้นพิสัยการบินที่ไกลอย่างเหลือเชื่อนี่เอง
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้อย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงท้ายของสงคราม เยอรมนีมีไพ่ตายอยู่ในมือ นั่นคือเครื่องบินเจ็ต เอ็ม อี สองหกสอง ซึ่งในทางเทคนิคแล้วมันคือเครื่องบินรบที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกณเวลานั้นอย่างไม่มีข้อกังขาเลย มันเร็วกว่า พี ห้าสิบเอ็ด มาก ปืนก็หนักกว่า แต่ปัญหาคือมันมีจำนวนน้อยเกินไปและเข้าสู่สมรภูมิช้าเกินไป
แล้วมันเกี่ยวกับ Mustang ยังไงครับ
บทบาทที่แท้จริงของ พี ห้าสิบเอ็ด อาจไม่ใช่แค่การเอาชนะเครื่องบินรบรุ่นเก่าของเยอรมนี แต่คือการที่ฝูง Mustang นับพันลำ สามารถครองน่านฟ้าเหนือเยอรมนีได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พวกมันทำลายกองทัพอากาศเยอรมันจนย่อยยับ ทำลายสนามบิน โรงงาน โครงสร้างพื้นฐานจนหมดสิ้น มันคือการสร้างสภาวะที่ทำให้อาวุธปฏิวัติวงการอย่างมี สองหกสอง ไม่มีโอกาสได้เกิด
อ๋อ
ไม่มีสนามบินดีๆ ให้บินขึ้น ไม่มีเชื้อเพลิง ไม่มีนักบินที่มีประสบการณ์พอที่จะบินมันได้อย่างเต็มศักยภาพ
นั่นทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้ขบคิดต่อเลยนะครับว่า หากมี สองหกสอง เข้าประจำการเร็วกว่านั้น หนึ่ง ปี และมีจำนวนมากพอ พี ห้าสิบเอ็ด Mustang จะยังคงเป็นเจ้าแห่งน่านฟ้าได้หรือไม่ หรือว่าการครองอากาศอย่างสมบูรณ์ของฝูงบิน Mustang คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คำถามนี้ ไม่มีวันถูกทดสอบในสนามรบจริง ในวงกว้าง เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ